เอาละครับ มากันที่หัวข้อนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของโปรแกรม Autocad กันนะครับ เมื่อเข้าสู่โปรแกรม Autocad แล้ว เราจะพบกับหน้าจอที่มันมีส่วนประกอบหลาย ๆ ส่วนนะครับ โดยผมจะเริ่มต้นจากทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับคือตัวของ Application Menu นะครับ Application Menu ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการบอกถึงโครงสร้างต่างๆ ที่เป็นคำสั่งสำคัญ เช่น New Open Save นะครับ การ Print การ Publish นะครับ มาจากที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ Quick Access Toolbar นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะของไอคอนเล็กๆครับ ที่เราสามารถที่จะคลิกแล้วก็ใช้งานได้ ซึ่งส่วนใหญ่ของ Quick Access Toolbar ก็จะอยู่ในตัวของแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เอาออกมาให้เราเห็นอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมี Undo Redo ครับที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็นชื่อของตัวงานที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ตัวงานที่เรากำลังทำอยู่ ถ้าสมมุติว่าเปิดขึ้นมาแล้วยังไม่ได้มีการตั้งชื่อมาก่อนนะครับ มันจะถูกอ้างอิงอยู่ที่ drawing หนึ่ง dot dwg นะครับ ก็คือเรียงตามนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ drawing หนึ่ง drawing สอง ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะอยู่ในโซนที่มันเป็นของ title bar อยู่แล้วนะครับ minimize maximize นะครับ แล้วก็เมนู help ต่างๆ เพื่อที่จะให้เราเลือกใช้งานได้จากด้านบนนะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้จะมีลักษณะการทำงานที่เป็นลักษณะแบบ ribbon นะครับ ก็คือตัวของตัวของกลุ่มคำสั่งที่จัดให้อยู่ในรูปแบบของไอคอนเล็กๆ แล้วก็มีคำอธิบายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ribbon home insert annotate ต่างๆ เหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงไปตามกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ถัดลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็น workspace ครับ หรือว่าตัวของพื้นที่การทำงาน ใน workspace ก็จะมีส่วนประกอบย่อยๆอยู่นะครับ ตัวข้างล่างตรงนี้มองดูดีๆเหมือนจะเป็นตัว search นะครับ หรือว่าเป็นกล่อง แต่จริงๆแล้วมันเป็นตัว type a command ก็คือเราสามารถจะพิมพ์ได้ด้วยนะครับ การทำงานของ AutoCAD ทำได้ สอง อย่างก็คือการใส่ค่าลงไปนะครับ หรือว่าคลิกระบุตำแหน่งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวก ซึ่งถามว่าจำเป็นไหม ยังจำเป็นอยู่นะครับ ในส่วนของการใส่ข้อมูลหรือว่ารายละเอียดลงไป เพราะว่าถ้าเป็นหน่วยวัดนะครับที่มีความละเอียดเยอะๆแบบนี้นะฮะ เช่นจุดสองสามห้า คือถ้าเราไปคลิกอะครับ มันจะคลิกค่อนข้างยากนะครับ พิมพ์ลงไปมันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ตัว cursor ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ใน AutoCAD เราจะเรียกว่า crosshair นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะมีแกน x แกน y อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของจุด origin นะครับ ก็คือทิศทางขึ้นด้านบนนั้นเป็นบวกในส่วนของแกน y นะครับ มาทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นทิศทางแกน x แนวนอนนะครับ ทิศทางบวกเหมือนกันนะครับ จุด y ตัดกับแกน x ตรงนี้ก็คือจุด origin นะครับ หรือว่า original ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ ที่ด้านล่างตรงนี้จะมีตัวของ status bar นะครับ ก็คือตัวที่ใช้บอกสถานะว่าเราอยู่ในโหมดไหนบ้างนะครับ ใช้งานในส่วนไหนบ้างก็จะบอกไว้ แล้วก็ระบุถึงตำแหน่งที่ crosshair มันแสดงผลอยู่ เช่นตอนนี้ crosshair อยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวของการแสดงผลด้านนี้ก็จะบอกเป็นแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดในส่วนของ Ribbon ที่ได้ค้างไว้ครับ ตัวของ Ribbon นะครับค่อนข้างเยอะเลยครับ เริ่มต้นจาก Ribbon Home นะฮะ Ribbon Home นั้นจะเป็นกลุ่มที่รวบรวมเกี่ยวกับการเขียนแบบนะครับ การ modify นะครับ หรือว่าการทำงานกับ Layer การทำงานกับข้อความนะครับ การรวมกลุ่มบล็อกก็จะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Ribbon Insert ก็จะรวบรวมคำสั่งที่ใช้สร้างและก็แก้ไขบล็อก กำหนดตัวของ Properties หรือว่าคุณสมบัติของชิ้นงาน การอ้างอิงชิ้นงานนะครับ ถัดมาที่ Annotate ตรงนี้ก็จะรวบรวมคำสั่งเกี่ยวกับการปรับส่วนต่างๆ ให้มีขนาดที่เท่ากันในแต่ละ viewport นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษร เส้น ตัวเลขบอกขนาด มุม ตัวชี้ ตาราง จะอยู่ในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ อาจจะจำเป็นต้องพยายามหานิดนึงครับ บางทีบางโหมดหรือว่าบางคำสั่งนั้น เราไม่สามารถที่จะหาเจอได้ ก็ต้องลองหาในตัวของเมนูดูนะครับ จะอยู่ในนี้ครับเกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ถัดมาที่ Layout นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเซตค่าตัวของ Page Setup ต่างๆนะครับ หรือว่าการสร้างในส่วนของ Layout ใหม่ขึ้นมาจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวของ Parametric ครับ ก็จะเป็นการเชื่อมโยงชิ้นงาน และก็การปรับเปลี่ยนขนาดครับ Menu View ก็เป็นเรื่องของมุมมองต่างๆครับ ระบบ ยู ซี เอส ดับเบิลยู ซี เอส นะครับกำหนด Viewport ทำงานกับ Sheet Set Manager นะครับ แล้วก็กำหนดหน้าต่างหรือว่า Windows นะครับ อันนี้ก็จะมาปรับในส่วนนี้ทั้งหมดครับ Manage ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการนะครับ ตัวนี้มันจะมีเรื่องของการ Recorder ด้วยนะครับ เกี่ยวกับการบันทึกการทำงาน ถ้ามันมีโครงสร้างการทำงานเกิดขึ้นตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ แล้วก็มีตัวของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ใช้ควบคู่กับตัวของ Visual Basic Editor อันนี้คงจะเป็นงานในเชิงลึกนะครับ เพราะว่าท่านสามารถที่จะเขียนสคริปต์ให้กับตัวงานได้อีกด้วยนะฮะ Output ก็เป็นเรื่องของการส่งออกข้อมูลครับนะฮะ แสดงผลงานก่อนพิมพ์นะครับ แล้วก็มี Page Setup นะครับ เลือกจากตรงนี้ได้ Plugin ก็จะเป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมต่างๆ ที่มีเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในตัวของ Ribbon นะครับ ในเวอร์ชันก่อนๆ บาง Ribbon อาจจะยังไม่มีนะครับ และถ้าท่านที่ต้องการจะซ่อนนะครับ หรือว่า minimize ในตัวของแท็บต่างๆ ไว้ ท่านเลือกที่ตรงนี้ได้นะครับ ด้านหลังมันก็จะสามารถเก็บไว้ได้ ถ้าต้องการพื้นที่การทำงานที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ เราเลือกปรับได้นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการใช้งานในแบบไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ในลักษณะของตัวปุ่มเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีริบบอนด้านหลังโผล่เข้ามา นอกจากท่านจะเอาเมาส์ไป over ก่อนถึงจะปรากฏคำสั่งขึ้นมานะครับ อันนี้ต้องลองเลือกใช้ดูนะครับ ผมเอาแบบปกติแล้วกันนะครับ ที่โปรแกรมกำหนดมาให้นะครับนะครับ ในส่วนนี้ท่านก็ลองเลือกใช้งานกันดูนะครับ ในแต่ละคำสั่งนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเรื่องเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับตัวของส่วนประกอบนะครับ เดี๋ยวมาดูพื้นที่การทำงานอีกสักนิดนึงครับ